มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อแบมเผยถึงลุงพลอีก ผมมั่นใจ เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2563 นางสาวตรีวงศรีชา แม่น้องชมพู่ ให้ข้อมูลว่าช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป วันที่ 11-14 พฤษภาคม 63 ค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็สับสน ยิ่งเป็นวันที่ 14 ที่จะจบการค้นหาก็ยิ่งวุ่นวาย ตนคงไม่มีเวลาไปนั่งดื่มเหล้ากับใคร รวมถึงตำรวจสภ.กกตูม ก็ไม่ได้มานั่งที่บ้าน แต่ส่วนมากจะเรียกตนไปที่สภ.มากกว่า อย่าว่าแต่นั่งดื่มเหล้าเลย แม้แต่น้ำเปล่าก็ยังไม่ได้กิน จนคุณหมอที่อนามัยต้องเอาน้ำผสมเกลือแร่มาให้กินที่บ้าน และอีกกรณีที่เพจอย่าหาทำระบุว่าทางครอบครัวน้องชมพู่ได้รับเงินบริจาค 3 ล้านบาท นางสาวตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่ได้ให้ข้อมูลว่า ตนเองยืนยันว่าไม่เคยเปิดรับบริจาคและเงินจำนวน 3 ล้านบาทไม่มีจริง อีกทั้งเคยพูดถึงเรื่องนี้และเคยแสดงความบริสุทธิ์อย่างชัดเจนไปแล้ว จึงไม่อยากพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก รวมไปถึงไม่ได้จ้างใครหรือว่าพูดให้เป็นพยานฝ่ายตนอีกด้วย เพราะว่าถ้าหากได้เงินจริงๆ ก็คงไม่ต้องมานั่งกรีดยางขายแล้ว นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพลุงกับป้าน้องชมพู่นะคะ กล่าวว่ากรณีนี้ตนเอง ไม่เห็นแม่ชมพู่ดื่มสุรา เพราะว่าแม่ชมพู่ไม่ดื่มของพวกนี้ ส่วนพ่อน้องชมพู่ไม่แน่ใจ เท่าที่เห็นไม่เห็นมีของกินพวกนี้ ส่วนตัวก็เห็นมีคนกินเหล้าบ้าง เป็นชาวบ้านที่ตั้งวงเหล้าหลังการหาน้องชมพู่ แต่ไม่แน่ใจว่าใครบ้าง ส่วนตำรวจเท่าที่ตนเห็น ก็ไม่เห็นมีเพราะตนเองไม่แน่ใจว่าใครเป็นตำรวจบ้าง ทีมข่าวจึงได้ไปสอบถามนายพิษณุพรชัยมโย ชาวบ้านกกอกเปิดเผยนะคะว่า ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปตนเองจำไม่ได้มาก ว่าตำรวจสภ.กกตูมเข้ามาในพื้นที่วันไหนบ้าง แต่ตนเองเริ่มสังเกตเห็นตำรวจในช่วงวันที่ 12 13 พฤษภาคม 63 ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าตำรวจมาอยู่ในพื้นที่นานแค่ไหน แต่มั่นใจว่าไม่ใช่ตำรวจมานั่งกินเหล้าอยู่ที่บริเวณใกล้ๆบ้านน้องชมพู่เลย เพราะว่าตนเองก็อยู่ใกล้ๆบ้านแต่ถ้าตำรวจจะไปนั่งดื่มอยู่จุดอื่นของหมู่บ้านอันนี้ตนไม่เห็น และตนเองก็ไม่ได้ไปดื่มกับใครด้วย อย่างไรก็ตามคนในหมู่บ้านไม่ค่อยรู้จักกับตำรวจสภ.กกตูมมากนัก แต่ก็มีบางคนที่รู้จักกับชาวบ้าน ตนเองไม่เห็นมีใครมานั่งดื่มเหล้ากับคนในหมู่บ้านแต่อย่างใด กรณีพ่อแบมยืนยันเรื่องเวลานั้นเจอลุงพลที่สวนยางใกล้บ้านในเวลา 9 โมงกว่า ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ทีมข่าวจึงเดินทางไปพูดคุยกับนายวัชรินทร์โกงแก่เท้าหรือว่าพ่อแบม ชาวบ้านกกอกที่เคยให้ข้อมูลว่า พบเจอลุงพลที่สวนยางเวลา 9 โมงกว่าในวันเกิดเหตุ เปิดเผยว่าตนเองยังยืนยันคำเดิมว่าในวันเกิดเหตุเจอลุงพล ตนเจอในเวลา 9 โมงกว่าๆจริงๆ ซึ่งตนก็ได้ให้ข้อมูลแบบเดิมกับตำรวจไปหลายครั้ง โดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อมูล นายวัชรินทร์กล่าวต่อว่าถ้าหากวันหนึ่ง ตนเองถูกนำตัวไปเป็นพยานแล้ว ตนก็ยังคิดอยู่ว่าจะกล้าไปเป็นพยานหรือไม่ เพราะกลัวเรื่องของผลกระทบที่ตามมา จึงยังไม่ตัดสินใจเรื่องของการเป็นพยาน อย่างไรก็ตามตนมั่นใจว่าจำเหตุการณ์ไม่คลาดเคลื่อนอย่างแน่นอน แต่ตนก็จำเวลาแบบนี้มาตลอด ส่วนนายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพนะคะ ลุงกับป้าน้องชมพู่กล่าวว่าตนเองไม่ได้มีความกังวลในเรื่องนี้ แต่ความจริงมันแก้ไขไม่ได้ ซึ่งหากแม่น้องชมพู่ไม่เป็นพยาน ช่วงวัด GPS ตนเองก็ยังมีแม่ถอนกับนายม็อกที่เป็นพยาน รวมทั้งพ่อตาแม่ยาย แต่ตนไม่กังวลเพราะว่าความจริงมันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ